สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไอกระบะออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูรถแบรนด์ Isuzu เกียร์แมนนวลนะครับเป็นรุ่นพิเศษหายากนะครับสีดำด้วยนะฮะใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Isuzu D-max Stealth นะฮะอ่าตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับรุ่น หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะครับเป็นตัวท็อปเลย เกียร์แมนนวลนะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคันนี้เนี่ยประวัติตัวรถเป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรายละเอียดตัวรถมาชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับโฉมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโฉมหน้าหล่อหน้าดุเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Isuzu D-max Stealth นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเมทัลลิกนะครับมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับตกแต่งด้วยขอบนะครับอ่าที่เป็นสีเทานะครับด้านซ้ายจนถึงด้านขวาเลยนะครับสีดำเดิมโรงงานมีชุดแต่งในส่วนของสเกิร์ตหน้าให้ด้วยนะครับด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเลขทะเบียนสองกไก่อ่ะสองขอไข่ฮอนคูสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับได้เลขทะเบียนนี้เลยนะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายใน สีดำนะครับสวยๆดุๆเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดรับประกันโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ สิบแปด เดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กหกรูส่วนยางคันนี้เนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone ที่ติดมากับตัวรถนะครับปี สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่อ่าสัปดาห์ที่ สิบห้า นะฮะรหัสยาง สองหกห้า ทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับดอกยางพร้อมใช้งานนะฮะ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อมรอยซีลเบ้าโช้คตัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างนะฮะมีชุดแต่งเบื้องต้นนะครับในส่วนของบันไดทางขึ้นให้ทั้งสองฝั่ง กระจกมองข้างเนี่ยก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสี่ประตูยกสูงสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับมือเปิดจะได้เป็นโครเมียมนะครับมีในส่วนของที่กันรอยให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆรถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับชุดไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ที่ภายในนะครับด้านหลังตรงมือเปิดเนี่ยก็จะได้เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถกันชนด้านหลังของรุ่นนี้เนี่ยจะไม่เป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าตัวเหล็กแล้วนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวนะครับรุ่น Z Prestige นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับของ Isuzu D-Max แล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ดสามหกสอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์เบอร์โทรผม add ไลน์ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัว แม็กไลเนอร์ นะครับ ก็เป็น แม็กไลเนอร์ เดิมๆ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับ โครงสร้างด้านหลังรอยเชื่อมรอยซีลต่างๆ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ ตัวลงตัวน็อตโครงสร้างเดิมเลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีการชัน อ่า ชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รถเดิมๆ สภาพสวยๆนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เสาอากาศคันนี้ก็เป็นแบบหูคีบฉลามแล้วนะครับ มีไล่ฝ้า มีไฟเบรกดวงที่สามให้ครบถ้วนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านขวาของตัวรถนะครับ หรือฝั่งคนขับนะครับ สภาพรถสวยเดิมนะครับ ล้อมุงล้อแม็กก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ บันไดทางขึ้นมีให้ครบทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ จะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ เป็น part เดิมแท้ของโรงงานนะครับ เป็น part เดิมแท้ของโรงงานนะครับ แผงประตูเดิมๆนะครับ เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ตกแต่งลวดลายนะครับ ที่จะเป็นตัวบอกรุ่นเลยนะครับ ตัว Stealth แท้ๆเลยนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม กระจกปรับขึ้นลงออโต้ มีระบบ central lock นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้า ระบบการลื่นไถลครบถ้วนเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ หนึ่งจุดเก้า อ่า เทอร์โบ นะครับ ก็เป็นเครื่องที่เป็นยอดนิยมนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแบบสามก้านนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี cruise control ให้นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ คอนโซลได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจ หน้าจอเดิมแท้ศูนย์นะครับ เป็นแบบ Android Touchscreen นะครับ มีระบบนำทาง Navigator Air Auto นะครับ ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้นะครับ ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ให้ครบถ้วน เกียร์แมนนวลนะฮะ หก สปีด นะครับ เกียร์แมนนวล หก สปีด หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ ถุงเกียร์สภาพสมบูรณ์ ส่วนเบาะเนี่ย ได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาว สภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ด้านล่างก็ได้ในส่วนของพรมให้ด้วยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย เป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับ ภายในกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ รถสวยๆเดิมๆจากโรงงานคันนี้นะฮะ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเดิมๆแท้โรงงาน ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ รอยยับนะครับ ที่พักแขนครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ภายในกว้างๆหลังคาเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ดูสวย ดูดุดันนะครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ในส่วนของ Isuzu D-Max Stealth นะครับ อ่า รุ่น หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะฮะ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องอ่า หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ด้วยเครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์เลยเป็นเทอร์โบคู่นะครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีต่างๆเนี่ยอยู่ครบชัดเจนทุกจุดนะครับ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยผ่านะครับ ภายในห้องเครื่องแห้งเลย ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ ไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ คันนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้างนะฮะ ตัวน็อตคานด้านในไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเช่นเดียวกันนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ด้านซ้ายด้านขวานะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ด้านซ้ายด้านขวานะฮะนะครับแผ่นเพจหมุดเดิมนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีตัวแผ่นเพจยังอยู่นะครับ เห็นชัดเจน ตัวรถตรวจสอบได้นะครับ คานหน้าแก้มซ้ายขวาเดิมน็อตไม่มีรอยแกะนะครับคานหน้าเดิมๆสภาพสมบูรณ์ <coughs> นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Isuzu D-Max Stealth นะครับ Isuzu D-Max Stealth หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ